เครือมันโคตรใหญ่เลย สูง ครึ่งตัวผมอะเครือเนี้ย เกือบเอวอะเกือบเอวอะว่ากัน7 8 9ประมาณ90 9 ถึง 10 วีนะครับ เต็มที่เลยแล้วก็ไม่ใช่วีเล็กๆนะ สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนชาวทูยุบเอ้ย สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนชาวทูยุบเอ้ย YouTube เอ้ย ถูกแล้วไม่ต้องเอ้ย ไม่หาครับไม่หาเลย สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนชาว YouTube วันนี้พบกับผมอาทิตย์ชีวิตบ้านๆเหมือนเช่นเคยนะครับ เรื่องราวบ้านๆเล่าผ่านออนไลน์รายการที่จะนำทุกท่านไปอยู่กับเป็ดนะครับ <laughs> ทุกวันเราจะต้องมีเป็ดเป็นเพื่อนนะครับวันนี้ อยู่ด้านนู้น สบายไปละ มันก็หาปูหาปลากินนะครับข้างๆมันมีปูอยู่ ข้างห้วยจะมีรูปูจำนั้นนะมันก็เข้าไปเก็บกิน คอยดูมันไข่มันด้านจะเปลือกมันน่าจะน่าดีอ่ะเพราะว่าปูมันจะมีแคลเซียมสูง ผมอยากดูมันไข่แล้วล่ะตัวเมียอุดมสมบูรณ์ดีครับดูข้นรู้เลยข้นมันพอง ตั้งแต่ที่มันลงน้ำมันเนี่ยรู้สึกว่าสุขภาพจะดีขึ้น เพราะว่ามันไม่ได้กินแค่อาหาร ที่ผมให้อย่างเดียวนะครับมันจะเดินออกมาหากินไปทั่วทุกอย่างเลย นี่ลำห้วยสวยๆครับน้ำไหล ลกหน่อยนะ วันนี้ผมจะพาไป ดูอาชีพผมครับอาชีพ คู่แข่งกับเสียชัดเขาว่านะแต่ว่าผมแข่งเขาไม่ได้หรอก เขาไปไกลแล้ว ผมปลูกกล้วยครับเพราะว่าช่วงโควิดเนี่ยผมก็ทำ ก่อนโควิดก่อนนิดนึง ผมก็โพสต์อะไรที่ใน YouTube นะเอ้ยใน Facebook อะโพสต์ไป ล้อเล่นอะโพสต์ล้อเล่น แต่ว่า มันกลายเป็นดันกลายเป็นอาชีพจริงนะครับ โพสต์อะไรมันขายนู่นขายนี่หลอก ขายราคาแพงๆแต่ว่าไม่ได้ขายจริงนะครับแต่ไอ้ที่ขายจริงๆก็คือเราส่งจริง ขายกล้วยขาย ลูกกล้วยที่เป็นวีวีอ่ะ ก็มีคนมาซื้อแล้วตอนนี้เราก็ขายนอขายอะไรนอกล้วยนะครับ ก็เลย กลายเป็นอาชีพขึ้นมาครับผมก็เลย วันนี้ผมว่าจะไปปลูก กล้วย เสริมไว้เผื่อปีหน้าจะได้มา ขายนออีกเพราะว่าปีนี้นอหมดแล้ว เดี๋ยวผมพาไปดูวิธีการขุดหน่อนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมจะพาไปดูต้นกล้วยที่ผมไม่ได้ปลูกครับอันนี้ไม่ได้ปลูกเป็นแมคโครที่ขุดถมดินแล้วเขาขุดมาทิ้ง พอไม่ได้ปลูกรู้มันก็ตื้นนะครับตื้นเกินไป โอ้ฝนตกมันก็ล้มครับดูเครือมันโคตรใหญ่เลย สูง ครึ่งตัวผมอะเครือเนี้ย เกือบเอวอะเกือบเอวอะว่ากันเถอะ หรือถึงเอวเลยล่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9ประมาณ90 9 ถึง 10 วีนะครับ เต็มที่เลยแล้วก็ไม่ใช่วีเล็กๆนะครับ นี่เป็นพันธุ์ กล้วยหอมเขียวนะครับผมก็ปลูกปนเปกันไป ถึงเวลากินข้าวก็มันก็มาแล้วครับ พอดีผมว่าจะไปขุดหน่อผมไม่ได้ขุด แบตมันหมดก็เลยกลับมาชาร์จแบตแล้วก็ ทำกับข้าวกินก่อนจริงๆกับข้าวมัน ทำมาแล้วนะครับจะอุ่นเฉยๆ คนกินด้วยมาแล้ว ที่ผมว่านเข้าไปในป่าเพราะว่าผมจะให้มันเหยียบให้เละไปเลยมันจะเตียนเลยครับ ย่างปลาอุ่นปลาครับปลามันทอดมาแล้วล่ะ น่าจะเป็นปลาสวายครับที่สั่นโคตรน่ากินเลย ในรูปนะที่สัตว์สวยแต่ข้างนอก ก็สวยอยู่ แต่ไม่เท่าในรูปในรูปสวยมากเลย เป็ดก็รอกินอยู่ เป็ดรอกิน ดูชัดๆนะครับปลาย่าง เดี๋ยวถ้าว่างๆเดี๋ยวเราไปจับปลาในห้วยมากินดีกว่า จะชวนเป็ดไป ปูมีแน่ปูได้กินแน่นอน ขออนุญาตกินข้าวนะครับกับแกง แล้วก็เป็ด ข้าวกับแกงแล้วก็กับเป็ด นะครับ เดี๋ยวค่อยไปทำงานกัน จริงมีงานเยอะครับวันนี้ ลอกมันก่อนตุ้งไป กินข้าวกับปลา แล้วกับเห็ดเป็ด ก่อน ลอกมันอีกหนึ่งรอบ ตุ้งไป โอเคครับ เดี๋ยวลอกเป็ดมาล็อกค้างห้วยกัน มาแล้วมาแล้ว มาเลย ลอกเป็ดมาลงห้วยนะครับ กินข้าวอิ่มเหรอครับ เดี๋ยวล้างจานเลยในห้วยนะ ไปกลับบ้านลูก อ่ะกลับมาทำงานกันต่อนะครับ ปลูกกล้วยครับวันนี้ผมพอดีค้างไว้เมื่อกี้ที่ขุดไว้แล้วไปติดภารกิจอื่นไปคุยธุระอะไรมากมาย จะมาปลูกกล้วยกันต่อครับผมขุดไว้แล้วละได้ประมาณสัก 4-5 หน่อ ปลูก เดี๋ยวผมขุดให้ดูหน่อหนึ่ง มีหน่อให้ขุดหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่าผมขุดก็ ก้นหมดละ จะไปลองขุดดู นี่ครับไอตัวที่ทำรายได้ให้ผมช่วงโควิดครับ นี่เลย นี่เป็นกล้วยไข่ครับยังไม่แก่เท่าไหร่เดี๋ยวผมจะขุดหน่อกล้วยไข่ และกล้วยหอมนะครับ ทั้งกล้วยไข่และกล้วยหอมผมขุดไข่ไปเยอะแล้วพยัดปะปองทั้งขุดไข่ขุดปลูกเองวันนี้จะปลูกเอง ดูน้อง สวยๆครับ หน่อใหญ่ครับ ต้นเล็กก็โดนตัดมา จากสองหน่อครับ โอ้เลย ติดครับ เรียบร้อย แม่ตายไม่ตายครับ โอ้ นี่ หน่อนี้เอาครับกำลังแตกเลย กบไว้ก่อนครับ เดี๋ยวแม่มันจะล้ม แม่กำลังจะให้เครือ กำลังจะออกลูก ที่จริงเราต้องเอาปุ๋ยคอกมาถมให้มันตุ่งๆแล้วหน่อจะแตกดี ปลูกแบบง่ายๆมักง่ายนะครับ นี่กล้วยหอมครับ หน่อกล้วยหอม เอาดินลงอัดแน่นๆเดี๋ยวฝนตกครับ ช่วงนี้เป็นช่วงปลายฝนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ปลายฝนก็ กล้วยมันชอบน้ำเยอะครับ ต้องปลูกหน้าน้ำหน่อย แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมอาจจะต้องรดน้ำครับ ถ้าจะให้ทันผลผลิตในปีหน้า ปลูกได้เร็วมากครับ พาไปดูต้นเงาะ ไม่ใช่กิ่งตอนที่ผมถ่ายให้ดูเมื่อวานนะ นี่เป็นเมล็ดพันธุ์นะครับ ปลูกเมล็ดผมเห็นที่ไหนผมว่าขุดมาปลูกครับ บางคนบอกว่า ปลูกเมล็ดเมื่อไหร่จะได้แดกเมื่อไหร่จะออกจริงๆแล้วปลูกเมล็ดถ้ามันอุดมสมบูรณ์มันหาอาหารเก่งนะครับ ปลูกตามธรรมชาติไปเลยผมมีความคิดผมนะ ปลูกตามธรรมชาติไปพอมันโตเร็วอะ เราก็ไปเอากิ่งที่ผมตอนนะเอามาเสียบยอดมันไม่ใช่เรื่องยากสำหรับผมเลย แค่นี้มันก็ได้กินลูกเร็วแล้วครับ แนวคิดครับแนวคิดไม่รู้จะถูกหรือเปล่าเพราะว่า ผมก็ทำอย่างนั้นนะอย่างนี้ก็ปลูกเมล็ดทางนั้นนะ ถ้าเราอยากกินเร็วก็ เราก็มาต่อยอดทาบกิ่งอะไรก็ว่าไป อันนี้เป็นต้นอะโวคาโดนะครับจริงๆแล้วปลูกเมล็ด ไม่ต่างกันนะ 4-5 ปีได้กินเหมือนกัน ถ้ามันอุดมสมบูรณ์โตเร็วแต่ถ้าเราปล่อยมัน ธรรมชาติไม่ดูแลก็ไม่ได้กินเหมือนกันครับ โอเคครับ เสร็จแล้วปลูกเรียบร้อย ผมจะแนะนำ ไม่ใช่ความรู้นะแนะนำแนวคิดของผมเนี่ย ไม่ใช่ การให้ความรู้คือการแนวคิด การที่ผมปลูกกล้วยตื้นๆ มันไม่ดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือถ้าเป็นหน้าแล้งอะ ความชุ่มชื้นหน้าดินมันจะไม่มี แต่ที่ผมปลูกตื้นเพราะว่าผมต้องการหน่อให้มันหน่อเยอะๆความรู้ก็คือถ้าเกิด ไม่ได้ให้ความรู้เป็นแนวคิดที่ว่าถ้าหน้าแล้งถ้าเราไม่ให้น้ำเนี่ย กล้วยมันความชุ่มชื้นหน้าดินมันจะน้อยส่วนลึกๆมันจะมีน้ำเยอะ มีน้ำมากกว่าหน้าดิน เพราะฉะนั้นถ้าเราปลูกตื้นเราไม่ได้ให้น้ำ หน้าแล้งมันก็จะไม่ดี นะ นี่คือแนวคิดมันจะจริงหรือเปล่าไม่รู้ ส่วนการปลูกต้นไม้ด้วยเมล็ด อย่างที่บอกไปเมื่อกี้เนี่ย ถ้าเราต่อกิ่งทับกิ่งได้เราปลูกเมล็ดก็น่าจะดีกว่ากิ่งตอนนะเพราะว่ามันจะทนทานมาก อยู่ได้กับเราได้นาน เราไม่มีเวลาดูแลมันก็จะสู้รบกับหญ้ากับอะไรโรคแมลงได้ดีกว่า แล้วเรามาต่อกิ่งต่อยอดให้มันออกลูกเร็วๆมันก็ได้นะ นี่คือแนวคิดไม่ใช่ความรู้ครับ แนวคิดที่ผมคิดไม่รู้จะคิดถูกคิดผิดละไม่รู้ละ ผมคิดอย่างนี้อ่ะช่างมันเถอะ เดี๋ยวค่อยว่ากันว่าถูกหรือผิดผมก็ลองไปเรื่อยๆก็ดูตามผมดูไปเรื่อยๆโอเคไหมครับ เดี๋ยววันนี้จะไปไหนต้นต่อเดี๋ยวก็ จะถ่ายให้ดูอีกนิดๆหน่อยๆวันนี้ไม่มีคลิปอัพโหลดหรอกปลูกต้นไม้อย่างเดียวพอ พักปากครับพักปาก พยายามพักอกเนี่ยพักปาก ไม่ได้กระเรื่อง